ลำนี้ก็ อีกอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ลำนี้ก็แบบเปิดโล่งๆนะครับไม่มีห้องแอร์ รับลมนะครับ กำลังโหลดผู้โดยสารลง ก็เต็มอีกแล้วนะครับ โอ้ นี่นะครับเกาะกูด ทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นเรือแคทมารานนะครับคือสองท้อง นี่สบายนะครับแคทมาราน ครับขอพอดีรอผู้โดยสาร มาไม่ถึงอีกสามท่านนะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับ เกาะกูดเอ็กเพรสนะครับ นี่กัปตันก็เพิ่มพลังแล้วกัปตัน นะครับน้องก็รีบมานะครับอาจจะมีการ อะไรช้ามั่งเนาะก็คนไทยก็ไม่ว่ากันนะครับ อาจจะมีแบบ รถติดมั่งอะไรมั่งนะครับเดินทางมาไกลรถมารีบมาส่งนะครับ นี่นะครับนี่เกาะเกาะกูดเอ็กเพรสนะครับ ไปละครับผม เกาะกูดเอ็กเพรสนะครับ อันนี้ก็น่าจะเร็วเนาะลำเล็กๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวดู ครับ เดี๋ยวสอบถามน้องพนักงานว่า เที่ยวให้สนุกนะครับบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายทุกท่าน มีความสุขนะครับกับเกาะกูด กับเกาะกูดเอ็กเพรสนะครับเกาะที่สวยงามของเราสามสี่สิบสอง หนึ่งพันสองร้อยแรงม้านะครับ เอาไปเลยปาแปะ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  ไปแล้วนะครับ